ไม่สามารถควบคุมปริมาณหมูสาวเข้าไปในกรุ๊ปผสมให้สม่ำเสมอได้ทุกๆ week พอทุกตัวทำพร้อมกันภูมิเท่ากันทุกตัวโรคที่จะ circulate ในฝูงแม่ที่จะวนเวียนก็จะน้อยลง
คราวนี้อีกคำถามหนึ่งซึ่งก็เป็นคำถามซึ่งมีส่งกันเข้ามาเยอะแล้วก็คาใจกับพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าไวรัสเนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาของมันตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าเราตัดสินใจทำวัคซีนอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
อือฮึ
เราจะต้องมีการสลับการทำวัคซีนหลายๆยี่ห้อหรือหลายๆประเภทเชื้อเป็นเชื้อตายด้วยหรือเปล่าเพื่อให้เราสามารถคุ้มครองไปได้อย่างแบบครอบคลุม หรือว่าทำไมการทำวัคซีนเนี่ยค่ะปัจจุบันที่หน้าตาของผลผลิตไม่ได้ดีอย่างที่คาดหวังเนี่ยเป็นเพราะว่าไวรัสมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ววัคซีนอันเก่าที่เราใช้อยู่เนี่ยมันไม่คุ้มครองหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะสรุปให้ฟังกันแล้วกันนะครับขณะที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยทุกเวลาเนี่ยไวรัสในฟาร์ม PRRS นะครับ
ค่ะ
มันก็เปลี่ยนแปลงตัวมันการเปลี่ยนแปลงของมันจะเปลี่ยนแปลงในในทิศทางที่เบาลงหรือแรงขึ้นก็ได้ไม่มีใครรู้วัคซีนที่เรามีอยู่เราก็ทำนักวิชาการหรืองานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ก็คอยเฝ้าระวังอยู่แล้ว
คาดการณ์ได้ ค่ะ ค่ะ
ว่าวัคซีนเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้าง
ค่ะ
จะมีผลในทางลบไหมซึ่งก็มีองค์กรกลางคอยตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอันนี้เราไม่จำเป็นต้องกลัวว่าวัคซีนที่ทำไปแล้วจะก่อผลในเชิงลบเพราะว่าถ้าลบเมื่อไหร่เนี่ยในปัจจุบันข้อมูลข่าวสารมันรวดเร็วอย่างเงี้ย
ค่ะ ไวมาก
รับรองว่ายังไงเกษตรกรรู้แน่นอนอันนั้นคงไม่ไม่ต้องกังวลแต่ว่าถ้าถามว่าทำวัคซีนวันนี้แล้วไวรัสมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยวัคซีนยังคงได้ผลไหมคือตั้งแต่ทำมาจนวันนี้วัคซีนก็ยังได้ผลอยู่ถ้าเกิดมันไม่ได้ผลปุ๊บเนี่ยตอนนี้เกษตรกรก็จะจะเริ่มพูดแล้วว่าทำวัคซีนแล้วทำไมก็ยังเหมือนเดิมเหมือนฉีดน้ำเลยอันนี้ต้องรีบเช็คแล้ว
อืม
ว่าไวรัสมันเปลี่ยนแปลงไปไหมแต่วันนี้วัคซีนที่มีมานานประเทศไทยเราขาย สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนวันนี้
ค่ะ
สี่สิบแปด ห้าสิบแปด ก็สิบปีนี่สิบ สิบสี่ สิบห้า ปีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็ถือว่านานก็ยังไม่เห็นว่าตัววัคซีนจะก่อปัญหาแล้วก็ยังไม่เห็นว่าวัคซีนจะควบคุมโรคนี้ไม่ได้แต่ว่าผมก็ไม่ประมาทก็ตามอ่านหนังสือคอยตามข่าวสารตลอดว่ามันมีผลอะไรที่จะเป็นเชิงลบจากวัคซีนไหมปัจจุบันก็คือยังไม่มีอะไรที่มันมาเอฟเฟกต์ต่อฟาร์มขนาดนั้นนะครับก็เป็นการเฝ้าระวังทุกวัคซีนที่เป็น
ค่ะ อืม อืมค่ะ
อาร์ เอ็น เอ ไวรัสเนี่ยก็ควรจะตระหนักไปเหมือนกัน
นะคะไม่ใช่โฟกัสแต่ PRRS ตัวเดียว
ใช่ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอบอกก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราควบคุมปัจจัยปัญหาทั้งการผลิตและปริมาณเชื้อในฟาร์มดีแล้ว
ครับ
แล้วก็ป้องกันการติดเชื้อ PRRS จากรอบๆฟาร์มข้างนอกฟาร์มกลับเข้ามาดีแล้ว
ครับ
การใช้วัคซีนตัวเดิม
อืม
ก็ยังให้ประสิทธิภาพในการควบคุมปัญหา PRRS ได้ดีอยู่ดังนั้นถ้าเวลาที่เราเห็นว่ามีอาการที่ไม่น่าไว้ใจและดูเหมือนเป็นปัญหา
ใช่
PRRS ทั้งๆที่เราทำวัคซีนอยู่
อืม
ควรจะกลับไปมองปัจจัยให้ครบรอบด้านด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับเรื่องอย่างบ้านเราเนี่ยก็ยัง มันมีเรื่องที่หนักใจมากอยู่เรื่องหนึ่งคือเมื่อกี้นี่มีเรื่องหมูสาว
ค่ะ
มีเรื่องน้ำ
น้ำ
มีเรื่อง แอล พี เอส เรื่องอาหารเรื่องการปนเปื้อนอะไรต่างๆ เรื่องการจัดการ
ค่ะ
แต่บ้านเราจริงๆมันมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอันนี้แก้ยากมาก
อืม
ก็คือโรคอื่น คือโรคอื่นคืออย่างแม่หมูเนี่ยทำวัคซีนอยู่ แต่บังเอิญว่าโรค เอฟ เอ็ม ดี เข้าฟาร์มพอแม่เป็นกีบ แม่ก็ stress
ค่ะ
เลือดออกกีบ ไอ้วัคซีนที่ทำไปภูมิคุ้มกันก็ไม่ดี
สร้างได้ไม่ดี
สุดท้ายแม่หมูก็ดีไม่ดีทำวัคซีนไปแล้วอ้าวกลับมา unstable ใหม่ สมมติไม่เป็นกีบไม่เป็นกีบพี
เพราะสวิงจากอย่างอื่น
อี ดี เข้าฟาร์ม
ค่ะ
แม่ป่วยสับไส้ให้แม่กิน แม่ท้องเสียขี้แตกขี้แตนไป
ค่ะ
สุดท้ายแม่สุขภาพไม่ดีอ้าวแม่แกว่งน้ำนมไม่ออกลูกต้องกินนมน้ำเหลืองแม่พอนมน้ำเหลืองไม่ออกลูกก็ไม่ได้รับนมน้ำเหลือง
ค่ะ ค่ะ อืม
ลูกไปป่วยต่ออีกก็เรียกว่าฝูงไม่นิ่งอีก เพราะฉะนั้นการที่
ค่ะ
PRRS ไม่นิ่งเนี่ยไม่ได้มาจาก PRRS ของตัว PRRS เอง
อืม
อย่างเดียว ไม่ได้มาจากคุณภาพวัคซีนอย่างเดียว
ค่ะ
การควบคุม PRRS เนี่ยต้องประกอบไปด้วย PRRS vaccination
ค่ะ
mass vaccination ร่วมกับการแก้ไข management หรือ Pig Flow Management
ค่ะ
นั้น PRRS solution เท่ากับ vaccination บวก management
ค่ะ
อ่ะถ้า vaccination อย่างเดียวเนี่ยไม่มีทางแก้ได้
ไม่จบนะคะ
ไม่มีแล้วไอ้คำว่า management เนี่ยมันหลากหลายหลายอาจารย์หลายคนหลายหมอ
อืม
มันก็เลยมีคำพูดที่แตกต่างกัน แล้วแต่ว่าความชำนาญหรือประสบการณ์ของคุณหมอท่านนั้นๆน่ะเขาจะแนะนำอะไร
ท่านไหน
concept เนี่ยไม่ผิด concept คือแก้เรื่อง PRRS ต้องเท่ากับ vaccination บวกกับ management ในพื้นที่ที่จำเป็นต้องใช้วัคซีนนะ
ค่ะ
อ่า
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ก่อนลากันไปวันนี้นะคะ สิ่งที่ลืมกันไม่ได้เลยก็คือกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้กับ TalkaTECH ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ